ใครๆก็อยากประสบความสำเร็จ แต่เราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง ถ้าเรายังไม่รู้จักตัวเราเองในจุดนี้ก่อน แต่พอพยายามจะทำความรู้จักกับตัวเอง เราจะเริ่มยังไงดีล่ะ พอเริ่มได้แล้วก็พบว่ามีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เริ่มสับสนละ ทีนี้ทำยังไงดี จริงๆแล้วมันมีวิธีค่ะ ที่จะช่วยเราดึงไอเดียจากระบบความคิดให้เห็นออกมาเป็นภาพ วิธีนั้นคือการใช้แผนภาพ เพื่อมาช่วยเราเรียบเรียงความคิดที่อยู่ในหัว ให้เรารู้จักตัวเราเองว่าเราคือใครต้องการอะไร มีศักยภาพยังไงและจะพัฒนาตัวเองต่อไปยังไงดี เพื่อให้เราทำวันนี้ให้ดียิ่งขึ้น ไปจนถึงก้าวต่อไปข้างหน้า นอกจากพูดถึงเรื่องภายในตัวเราเองแล้ว มันยังช่วยเชื่อมต่อปัจจัยภายในศักยภาพภายในของเราไปกับโอกาสภายนอก มองเห็นอุปสรรคไปจนถึงเห็นทางที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายข้างหน้าได้ การจัดระบบความคิดเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ ยิ่งถ้าเราเห็นเป็นภาพ บางทีเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ โอกาส หรืออุปสรรคที่เราไม่คิดถึงมาก่อน หรืออะไรดีๆ หลายๆ อย่าง ที่เราอาจจะพลาดมันไปเมื่อเวลาที่เราคิดแค่อยู่ในหัว จอมเลยใช้วิธีนี้มาตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่จะตั้งหลักใหม่ ตั้งเป้าใหม่ หรือค้นหาตัวเองใหม่อีกครั้ง ไปจนถึงพยายามหาทางเพื่อจะเดินไปถึงเป้าหมายที่จอมฝัน เพราะว่ามันใช้ได้ดีแล้วมันก็ work มากค่ะ จอมเลยมั่นใจว่ามันจะมีประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนเหมือนที่มีประโยชน์กับจอม จอมเลยกำลังจะจัด webinar Visualize Your Life ใน 2 ชั่วโมงนี้ จอมจะมาส่งต่อเทคนิควิธีการคิดโดยการใช้แผนภาพเข้ามาช่วยการจัดระบบความคิดให้เรารู้จักตัวเองค้นหาตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้เราเชื่อม passion ไปกับโอกาสที่อยู่รอบตัวเรา ไปจนถึงการระดมความคิดเพื่อจะหาทางพัฒนาตัวเองไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ และสร้าง goal เพื่อที่เราจะทำในแต่ละวันเพื่อไปถึงจุดๆนั้นได้ค่ะ ใน webinar นี้คุณไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานในการวาดรูปหรือการใช้แผนภาพ หรือพื้นฐานใดๆมาก่อนเลยค่ะ แค่อยากจะลองใช้ระบบความคิดใหม่ๆ อยากลองค้นพบตัวเองรู้จักตัวเองด้วยวิธีการใหม่ๆ webinar นี้รับรองได้ทำอะไรสนุกๆ ได้คิดค้นอะไรสนุกๆ กันแน่นอนค่ะ ถ้าสนใจดูรายละเอียดในลิงก์ข้างล่างเลยค่ะ ใน webinar นี้จอมจะรับแค่ 30 คนเท่านั้น เพราะว่าอยากจะมีโอกาสตรวจการบ้านได้อย่างทั่วถึงค่ะ ใช่ค่ะการบ้าน เพราะหลังจาก webinar 2 ชั่วโมงนี้จอมจะมีการบ้านให้คุณทุกคนแต่ละคนกลับไปทำแผนภาพชีวิตในแบบของคุณเอง แล้วเราก็จะกลับมาดูกันมาแลกเปลี่ยนกัน มาเจอกันใน Visualize Your Life วันที่ 17 สิงหาคมนี้ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ